นะครับจะพักใบอนุญาตผมก็พักแต่ถ้าอะไรไม่ถูกต้องกลั่นแกล้งผม นะผมก็ไม่ยอมทุกคนก็มีมือมีเท้ามีความรู้แล้วก็ท่านก็มาจากการเลือกตั้ง นะเวลาท่านจะพูดอะไรอย่าไปเหยียดหยามเหยียดหยามพวกผมว่าทนายหิวแสงโอ้โหถามว่าสภาทนายหิวแสงมาทุกวันเนี่ย เห็นเรียกนักข่าวไปเนี่ย หิวแสงไหมครับถามหน่อย ถ้าเป็นที่พึ่งได้คนคงไม่มาเป็นที่พึ่งของอ่าไม่ไม่มาหาทนายดังหรือเปล่าอันนี้ฝากไว้นะครับก็ฝากท่านนายกสภาทนายความนะครับอย่าเหมารวมแล้วก็อย่า <coughs> อย่าไปให้สัมภาษณ์ในทำนองว่า จะเล่นทนายโซเชียลไอ้พวกนี้เป็นพวกหิวแสง นะครับอย่าว่าแต่พวกผมหิวแสงในสภาทนายก็หิวแสง นะครับมีคดีหลายคดีไม่ต้องอะไรมาคดีหมิ่นประมาทแต่สภาทนายยังรับดูแลเลยท่านนายกวิเชียรนั่งแถลงข่าวที่สภาทนายความอ่ะแล้วก็มีการเรียกผู้สื่อข่าวไปจำได้ไหมคดีกูต้า บี ที โอ อ่ะ ท่านไปช่วยเหลือคนบ้านเดียวกันกับท่านเนี่ยที่จังหวัดบุรีรัมย์อ่ะว่าเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์สินอ่าอะไรอ่ะเกี่ยวกับกูต้า นะครับว่ามียาบ้าหรือเปล่านักศึกษาเภสัชเนี่ย ท่านก็เรียกนักข่าวไปออกข่าวอะไรผมก็อยากจะถามว่าสภาทนายหิวแสงหรือเปล่าเห็นด่าพวกผมว่าหิวแสงเพราะฉะนั้น ก็อยากให้ความเป็นธรรมนะท่านเองก็เรียกนักข่าวไปอะนะครับนะแล้วก็ไปแถลงแล้วก็ไปช่วยเหลือนักศึกษาเภสัช ว่าทำนองสามารถติชมโดยสุจริตซึ่งสุดท้ายเป็นไงครับ นะครับศาลพิพากษาว่ามีความผิดท่านทราบหรือยังครับที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยผมเป็นทนายโจทก์และท่านไปช่วยเหลือจำเลยคดีหมิ่นประมาทท่านยังรับเลยสภาทนายอ่ะเพราะเป็นคดีดัง นะครับแล้วท่านก็จัดแถลงข่าวที่สภาทนายเนี่ยอยากจะถามว่าสภาทนายหิวแสงไหมผมว่ามันหิวแสงกันทุกคน การหิวแสงนะครับมันต้องดูว่าหิวแสงแล้วได้ประโยชน์ฝากนายกสภาทนายนะครับสภาทนายเป็นสภาของวิชาชีพ นะทนายทนายที่ทนายดังทั้งหลายเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยเยอะแยะมากมายนะมันมีทั้งคนดีคนสีเทามีทนายตั้มถูกด่าก็ว่าเป็นรายๆไป ไม่ใช่มันจะจัดระเบียบเดี๋ยวนะแล้วก็เดี๋ยวจะลงโทษเนี่ยจะตักเตือนจะพักใบอนุญาตอะไรผมว่าอย่าเหมารวมครับ สภาทนายก็หิวแสงนะครับ นะเรียกนักข่าวไปทำข่าวเนี่ยการจอมพลังกับใครเนี่ยก็เอาผู้เสียหายคดีนี่ไอคอนไปเนี่ยไปยื่นที่สภาทนายสภาทนายก็รับเรื่อง นะครับนะคดีดิไอคอนก็ดังมาถามว่าสภาทนายหิวแสงไหมสภาทนายก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวหรือว่าไอการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ยการช่วยเหลือสังคมเนี่ย จะทำได้เฉพาะสภาทนายปลาหมอคางดำสภาทนายก็แถลงข่าว อีกหลายคดี จะผูกขาดความดังจะผูกสาบจะผูกขาดแสงไว้แต่ผู้เดียวหรือไง แล้วการจะลงโทษมัญญาทนายความเนี่ยเป็นเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการมัญญาตเขาต้องมีขั้นตอนมีขบวนการในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับประธานกรรมการมัญญาตนายกสภาทนายความอยู่ดีๆจะไป เร่งรัด หรือจะรัดคิวรัดอะไรต่างๆจะเร่งรัดถอนใบอนุญาตคนนั้นคนนี้ผมว่าไม่น่าจะถูกต้อง นะด้วยความเคารพในสภาทนายสภาวิชาชีพซึ่งเป็นสภาของผู้ประกอบวิชาชีพอย่าเหมารวม นะครับคุณงามความดีของทนายดังๆเยอะไม่ต้องอะไรมากครับเอาเนี่ยคดีเสี่ยต้นเนี่ยเขาเคยไปขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความสภาทนายความก็ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเนื่องจากไม่อยู่ในเกณฑ์แต่คดีหมิ่นประมาท นะครับนายกสภาทนายความรับเรื่องเข้าไปพิจารณา เพราะเป็นคนบ้านเดียวกับท่าน นะจริงหรือไม่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วสุดท้ายก็ จำเลยให้การรับสารภาพว่าท่านจะรับผิดชอบยังไงนะ อันนี้ผมพูดตรงไปตรงมานะ นะผมก็เข้าใจนะครับ นะนะครับท่านอาจจะไม่ชอบทนายโซเชียลเพราะอะไรเพราะแสงมันจ้ากว่า แสงมันจ้ากว่าสภาทนายไง คนไม่ค่อยวิ่งไปหาสภาทนายวิ่งไปหาทนายโซเชียลเพราะอะไร เพราะว่าเขามีผลงานที่เป็นรูปธรรมหรือเปล่า นะครับนะผมว่านะทนายโซเชียลมีประโยชน์ต่อสังคมนักร้องก็มีประโยชน์แต่ถ้าคนไหนไม่ดีก็ว่ากันไปเช่นทนายตั้มเนี่ยมีข่าวว่าไปเรียกเงินเรียกทองเขาอะไรเจ็ดสิบล้านอะไรไปหลอกลวงก็ว่ากันไป นะครับว่ากันไปคดีเลยก็จะจะทำอะไรทนายตั้มก็ว่าไป นะครับนะนะครับนักร้องก็เหมือนกันที่มีประโยชน์ก็เยอะยกตัวอย่างอย่างสายไหมต้องรอดเนี่ย ถามว่าผลงานก็มีมี นะไอตอนนี้ก็โดนกล่าวหาว่าเอาพยานเท็จไปพบตำรวจคดีดีไอคอน นะครับก็ว่ากันไปนะแต่อย่าลืมนะตอนนี้สายไหมต้องรอดเขาก็เสื่อมเสียชื่อเสียงเอกสายไหมผมก็รู้จักนะ ก็อะไรทำก็ต้องรับกรรมกันไปก็ไปแจ้งความกันไปคดีมันยังไม่จบศาลยังไม่ตัดสินแต่ว่ามันก็อ่อนไหวต่อความรู้สึกเพราะว่าไอ้คนที่ อ้างว่าไปรู้ข้อมูลดิไอคอนเอาเงินไปยัดเจ้าหน้าที่เขาดันกลับคำให้การว่าสายไหมเนี่ยไปให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้ก็เขาก็รับกรรมกันไปก็ไปพิสูจน์กันเอกสายไหมก็ต้องไปชี้แจงไปอะไรต่างแต่ถามว่าสิ่งที่เอกสายไหมทำมีประโยชน์ไหมมี แยกแยะอันนี้ความดีอันไหนความชั่ว เพราะฉะนั้นฝากท่านนายกสภาทนายความเวลาจะให้สัมภาษณ์ให้มีความเป็นกลางอย่ามุ่งเน้นว่าจะเล่นเฉพาะทนายดัง นะเดี๋ยวหลายคนก็จะมองว่าโอ้โห สภาทนายเนี่ยมันไม่ดีไม่เด่นไม่ดังสู้ทนายโซเชียลไม่ได้จะไปอิจฉาริษยาเขาหรือเปล่า นะจะไปเร่งรัดรัดคิวรีบสอบสวนลงโทษมันญาติผมว่าไม่ใช่หน้าที่นะมันทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำไปตามขั้นตอน เนี่ยทนายเดชาทนายไพศาลทนายรณรงค์ทนายสิทธาเนี่ย นะแล้วปล่อยข้อมูลรั่วมาได้ไงสภาทนายความ นะนะคณะกรรมการมัญญาติปล่อยข้อมูลรั่วอะไรทนายชูชาติทนายความของผู้ต้องหาคดีดีไอคอนเอามาโพสต์เลยครับเดี๋ยวสภาทนายความจะลงโทษมันยากทนายโดเด็กก็เดชาทนายไพศาลพอพานทนายรอรอรณรงค์ทนายสอบอทนาย สิทธาเบี้ยบังเกิดแสดงว่าคนพวกนี้รู้จักกับท่านนายกดี เป็นคนสนิทของท่านเป็นที่ปรึกษาท่านหรือเปล่าหรือเขาเหล่านี้รู้จักคณะกรรมการมารยาทอยากจะลงโทษใครก็ได้หรือเปล่าผมว่า นะสภาทนายความก็ต้องกลับไปคิดนะไม่ใช่ว่าเออเห็นเนี่ยไอเนี่ยทนายบอสพอทนายเอ่อดิไอคอนเนี่ย มีการให้สัมภาษณ์นะเดี๋ยวจะไปดำเนินคดีกับผู้เสียหายที่ไปแจ้งความกล่าวหาว่าแจ้งความเท็จให้ถอนคำให้การให้กับให้การใหม่เนี่ยสภาทนายความไม่ไปเตือนนะ นะครับนะหรือหรือหรืออ่าหรือว่าสนิทสนมกับทนายบอสพอหรือทนายของผู้ต้องหาหรือเปล่าพวกเดียวกันหรือเปล่าคณะกรรมการมรรยาทยังไงแน่ นะหรือมัวจะจะมาเล่นงานทนายเดชา ซึ่งเป็นทนายความผู้เสียหายช่วยช่วยเหลือผู้เสียหายในคดีดิไอคอน เนี่ยตอนนี้ก็มีอ่ะเนี่ยผมลงจากเครื่องบินมาก็บอกว่าทนายบอสพอไปให้สัมภาษณ์บอกมี ผู้เสียหายไปหลงเชื่อสำนักงานทนายความสำนักงานหนึ่งแล้วก็มีการปล่อยภาพ จดหมายจาก หนังสือจากสำนักงานทนายคลายทุกข์ แล้วก็บอกว่าเนี่ยสำนักงานผมเนี่ยไปเสี่ยมไปอะไรต่างๆนะไปทำนองว่าเนี่ยไปเสี่ยมผู้เสียหายไปให้เขาให้การไปในทางเดียวกัน นะครับมีข้อความแบบเดียวกัน มีลักษณะแจ้งความเท็จอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยทนายบอสพอเขาพูดอย่างเงี้ย นะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อผมแล้วเขาก็รู้เพราะมีหัวจดหมายทนายคลายทุกข์นะครับ นะครับเนี่ยแบบเนี้ยนายกสภาทนายความไม่เห็นทำหน้าที่อะไร หรือมัวจะเล่นแต่ทนายความดังนะแสงสภาทนายความสู้แสงพวกผมไม่ได้แค่นั้นหรือครับ นะครับการที่ผมเป็นทนายความดังได้เนี่ยเพราะอะไรครับ นะครับเพราะมันมีคุณงามความดีเนี่ยมานั่งจัดรายการเนี่ยเนี่ยไลฟ์สดทางแพลตฟอร์มเนี่ยถ้ามันไม่มีความคุณงามความดี นะมันไม่มีประโยชน์ไม่มีใครเขาฟังหรอกครับ นะครับถ้าผมเป็นโจรเป็นทนายสีเทาไปตบทรัพย์ไม่มีใครมานั่งฟังหรอกครับมันต้องได้ประโยชน์ พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์นะ สภาทนายความเนี่ยเนี่ยเปิด เฟซบุ๊ก ดูเนี่ยมีคนดูกี่คนนะ ให้ความรู้ทางกฎหมายโดยสภาทนายความคนดูกี่คนนะการที่คนดูน้อยเนี่ย นะ ท่านอิจฉาริษยาพวกผมหรือเปล่าเพราะว่าคนดูเยอะคนติดตามเยอะของผมเนี่ยสองล้านกว่าเกือบสามล้านแล้ว ทนายคนอื่นๆก็ว่าไปนะ นะเหมือนกับว่าท่านไม่อยากจะอยากจะให้พวกผมเนี่ยดับไป ไม่ต้องมาจัดรายการไม่ต้องมาไลฟ์สดท่านจะทำสักคนเดียวใช่ไหมล่ะแถลงข่าวท่านก็ทำคนเดียวหรือเปล่าผมตั้งคำถามไปถึงท่านนายกสภาทนายความ นะครับแล้วการที่ผมมาจัดรายการเนี่ยผมก็มาในฐานะอินฟลูเอนเซอร์นะจะพักใบอนุญาตจะถอนใบอนุญาตผมฟังแล้วผมก็งงเนี่ยผมก็อ่าตอนนี้อายุหกสิบเอ็ดแล้ว นะครับแล้วก็เป็นทนายความมาสามสิบเก้าปีก็ไม่เคยตบทรัพย์ไม่เคยโกงใครนะก็จัดรายการมันก็เป็นเสรีภาพ ผมก็เป็นสื่อมวลชนทางโซเชียล นะรัฐธรรมนูญมาตราถ้าผมจำไม่ผิดสามสิบห้าเขาเขียนไม่ชัดมีเสรีภาพในการนำเสนอข่าว นะวันๆก็จะมีข่าวจากนายกสภาทนายความ นะครับบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเนี่ยจัดระเบียบพวกนี้พวกนี้ไม่ต้องมาไลฟ์สดไม่ต้องอะไรต่างๆแล้วจะทำคนเดียวหรือไงจะผูกขาดหรือไง ทุกวันนี้สภาทนายความสมมุติว่ามันเป็นที่พึ่งจริงๆนะคนก็คงวิ่งไปแล้วทุกวันเนี่ยไปสภาทนายความเนี่ยถ้าพึ่งได้นะช่วยเหลือได้จริงนะ นักข่าวเล่นข่าวนะป่านนี้เป็นไง ผมว่าคนไปหาสภาทนายความอยู่แล้วนะครับ เพราะอะไรเพราะทำคดีก็ฟรีอะไรก็ฟรีแต่ทำไมท่านนายกสภาทนายความท่านลองกลับไปทบทวนนะ ผมในฐานะสมาชิกสภาทนายความเนี่ยว่าทำไมคนไม่ไปพึ่งสภาทนายความ มาพึ่งทำไม ทนายดังๆเนี่ยเพราะอะไร เพราะมันไม่มีแสงหรือเปล่า การมีแสงเนี่ยของทนายเดชาและก็ทนายดังๆหลายคนผมว่ามีประโยชน์นะ ถ้าเกิดสภาทนายความสมมุติว่ามีที่เป็นที่พึ่งได้นะก็ไปนะครับพี่น้องประชาชนเวลามีคดีอะไรก็ไปหาท่านนายกสภาทนายความไปดูซิ คดีมันจะรวดเร็วเหมือนกับที่มาหาทนายเดชาและทนายดังๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้น เวลาท่านให้สัมภาษณ์นะครับท่านนายกสภาทนายความด้วยความเคารพนะสภาทนายความเป็นสภาวิชาชีพไม่ใช่เป็นพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล แล้วก็อย่ามาชี้เป้าอย่ามาอะไรเน้นจะเล่นเฉพาะพวกทนายโซเชียล มันจะดูเหมือนว่าท่านเนี่ยจงเกียรติจงชังหรือเปล่า ท่านอิจฉาริษยาพวกผมไม่ดังกว่าท่านแสงมากกว่าท่านหรือเปล่านะเวลาให้สัมภาษณ์อะไรอย่าไปอย่าไปใช้คำว่าทนายหิวแสงมันเป็นการไม่ไม่ให้เกียรติ อ่าทนายหรือเปล่านี่ผมพูดตรงๆนะ นะจะพักใบอนุญาตจะถอนใบอนุญาตผมก็ตามสบายแต่อย่าลืมนะ การจะลงโทษจริยธรรมเนี่ยมันต้องมีหลักฐานมีอะไรนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมไม่ชอบพวกคุณแล้วนะเดชาเดี๋ยวผมก็จะพักใบอนุญาตท่านแล้วก็จะลบชื่อท่านนะมันไม่ง่ายนะอย่าลืมนะมันมีศาลทุจริตนะติดคุกนะ นะครับไม่ใช่อยากจะเล่นผมก็อะไรต่างๆนะ คุณงามความดีของผมก็มีถ้าอย่างที่ผมเรียนอ่ะยุคนี้มันยุค ห้าจี อยู่กับโซเชียล นะฮะ นะนะครับถ้าสภาทนายถ้าสมมุติว่าดีจริงนะแน่จริงนะ เวลาท่านเดือดร้อนนะครับพี่น้องครับไปหาสภาทนายเลยครับ นะครับถ้าเป็นที่พึ่งได้คนคงไม่มาเป็นที่พึ่งของอ่าไม่ไม่มาหาทนายดังหรือเปล่าอันนี้ฝากไว้เพราะฉะนั้นก็ท่านลองไปคิดนะ อย่างคดีดีไอคอนเนี่ยท่านก็ไปรับเรื่องรับราวเข้าไปคดีอาญายังไม่จบสิ้นเลยท่านก็ไปรับเรื่องไป แล้วท่านบอกท่านจะไปฟ้องแพ่งแล้วท่านทำได้ไหมนะ นะครับนะท่านทำได้หรือเปล่าท่านไปรับเรื่องรับอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีนักข่งนักข่าวเต็มไปหมดเลยอย่างนี้เรียกว่าท่านหิวแสงไหมท่านนายกนะฝากไปนะ นะครับจะพักใบญาติผมก็พักแต่ถ้าอะไรไม่ถูกต้องกลั่นแกล้งผม นะผมก็ไม่ยอมทุกคนก็มีมือมีเท้ามีความรู้แล้วก็ท่านก็มาจากการเลือกตั้ง นะเวลาท่านจะพูดอะไรอย่าไปเหยียดหยามเหยียดหยามพวกผมว่าทนายหิวแสงโอ้โหถามว่าสภาทนายหิวแสงมาทุกวันเนี่ย เห็นเรียกนักข่าวไปเนี่ยแล้วก็นายกสภาทนายความท่านไม่ได้เกี่ยวกับมัญญาตนะ ท่านเป็นฝ่ายบริหารของสภาทนายความคนที่เกี่ยวมัญญาตคือกรรมการมารยาทต้องเป็นกลางนะไม่ใช่มาแถลงข่าวเนี่ยพวกนี้ทำผิดกฎหมายไปแล้วผิดมัญญาตทนายความแล้วยังไม่มีการตั้งเรื่องยังไม่สอบสวนเลยชี้เป้าไปแล้วทนายดังๆทนายต่างๆนี่ทำผิดมัญญาตไปแล้วเตรียมจะโดนพักใบอนุญาตแล้ว ทนายชูชาติเอามาเล่นเลยรู้ข้อมูลวงในมาทนายผู้ต้องหาคดีบอสมิวนะทนายพอพานทนายดอเด็กทนายรอเรือสองตัวสิทาจะโดนพักใบอนุญาต ทนายผู้ต้องหารู้ได้ไงว่าเขาจะพักใบอนุญาตพวกผม นะแล้วยังไม่ได้สอบสวนพวกผมเลยแล้วก็แบบชี้นำไปแล้วผิดอยู่แล้วไอ้พวกนี้ไลฟ์สดก็ผิดกฎหมายอะไรต่างๆมันผมว่ามันไม่ใช่หรอกคุณชี้เป้าผมไม่เป็นกลาง นะ ผมตรงไปตรงมานะจะมีใบอนุญาตทนายหรือไม่มีเนี่ย ผมว่าก็ไม่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปเพราะว่าผมเป็นทนายมาสามสิบเก้าปีแล้ว นะลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะแยะมากมายสอนสถาบันการเงินลูกน้องก็เยอะ นะถ้าเกิดวันหน้าโดนพักใบอนุญาตนะครับเพราะมาจัดรายการช่วยเหลือประชาชนให้ความรู้นะโดนสภาทนายยุคนี้ รังเกียจเดียดฉันใช้คำพูดที่มันไม่เหมาะสมเป็นทนายหิวแสงบ้างทนายมันผมว่ามันไม่ใช่นะท่านนายกนะท่านลองไปคิดนะท่านมาจากการเลือกตั้งของสมาชิกสภาทนายความท่านจะเล่นงานใครก็ท่านก็ว่าท่านต้องเป็นกลางนะ ต้องเป็นกลาง นะครับไม่ใช่มุ่งเน้นทนายเอ่อเรียกทนายโซเชียลเป็นทนายหิวแสง นะครับ นะวันหน้าโดนพักใบญาติโดนลบชื่อ ก็ยังจัดรายการได้นะเพียงแต่ไปว่าความไม่ได้ก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายได้สอนหนังสือก็ได้ ผมไม่เคยตบทรัพย์อะไรต่างเพราะฉะนั้นขออนุญาตพูดถึงนายกสมาสภาทนายความเห็นเดินสายออกทีวีทั่วเลย นะครับต้องเป็นกลางนะครับ นะต้องเป็นกลางนะครับฝากไว้แค่นั้นนะ นะการเดินสายออกทีวีของท่านนายกเนี่ยเป็นการหิวแสงหรือเปล่า นะนะครับนะหิวแสงหรือเปล่าตามกระแสไหมผมถามนะ คนอื่นก็อาจจะไม่กล้าแต่พี่เดกล้าเพราะอะไรหกสิบกว่าแล้ว วันหน้าไม่มีใบญาติก็ไม่ได้เป็นไรแต่ว่าอยากจะให้สังคมรู้ว่าสภาทนายความประเทศไทยเนี่ยเป็นที่พึ่งจริงไหมถ้าเป็นที่พึ่งจริง ผู้เสียหายคดีดิไอคอนทำไมไม่ไปร้องสภาทนายความคดีแชร์คดีดังๆทำไมไม่ร้องสภาทนายความช่วยเขาได้จริงไหม คดีเสี่ยต้นไปร้องแล้วไม่สำเร็จเขามาร้องผมจนกลายเป็นข่าวดัง มันก็ช่วยได้ข้อเสียข้อดีของทนายโซเชียลมีข้อดีเยอะแต่คนอิจฉาริษยาเยอะ ดังกว่ารวยกว่าก็เป็นไง นะหาว่าพวกผมไปแย่งงานทนายบ้าง นะครับนะนะโฆษณาตัวเองบ้างอะไรต่ออะไรต่างๆบ้างนะก็โอ้โหสารพัด เพราะฉะนั้นประโยชน์มันมีถ้าไม่มีไม่มีใครดูหรอกเนี่ยเนี่ยพี่เดมาจัดรายการเนี่ย นะจั่วหัวขอ ขอฟาดสภาทนายความก่อน นะ นะผมเนี่ยถ้าผมทำผิดก็ลงโทษมาแต่กลั่นแกล้งผมก็เจอ นะครับนะผมไม่เคยตบทรัพย์ หิวแสงแต่ยังช่วยประชาชนดีกว่าหิวแสงแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะครับนะนายกสภาทนายเดินสายออกทีวีโฟนอินเนี่ยหิวแสงหรือเปล่า นะครับนะเออนะครับนี่ฝากไว้นะสภาวิชาชีพนะ หมอเหมอต่างๆเนี่ยเขาก็ยังไม่เห็นเป็นแบบสภาทนายความนะครับลองดูสภาหมอเขาไม่เห็นไม่อะไรอ่ะเสรีภาพจัดรายการทำไมเหรอจะพักใบอนุญาตเหรอหรือไง นะนะครับนะนะครับอันนี้ก็ผ่านไปแล้วเรื่องสภาทนายความ